หิวหิวหิว
ทานอะไรไหมคะ
ไม่
มีผลไม้
ผลไม้อะไรสวัสดีค่ะ
เอามาให้ที่สัญญาไว้
อะไรคะอุ้ยน่ารักเชียว
อ่ะเซ็นให้หนูด้วย
อันนี้พี่เหรอ
น้ำปลาร้าส่งไปออสเตรเลียแล้วนะรอตอบกลับ
เยี่ยม
รอชิมนี่ไงเดี๋ยวอ่านข้อความเดี๋ยวหาว่าโกหก
ไลฟ์อยู่นะไลฟ์อยู่นะ
รอจริงเหรอ
อย่านินทาใครนะ เซ็นเหรอไอ้น่ารักจังเลย
ค่ะ ที่ถ่ายกับป๊าป๊าไง
น่ารักที่สุดในสามโลก
นี่ไงหนูส่งแล้วนี่หนูยังกำลังให้เขาซื้อคอลลาเจนอยู่
เลิศ
นี่ชิมยางเขาบอกเดี๋ยวตำต้มตำก่อน
เลิศ เลิศ เป็นน่ารักเชียว ไปแฮปรูปที่ไหนกันมาเนี่ย
หนูทำเองอยากได้ต้องทำเองค่ะนี้
อยากชีวิตต้องทำเอง
อ่ะแค่นี้ด้วย ใช่ คุณถ่ายรูปป๊าป๊าเลยถ่ายกับป๊าป๊าด้วยได้ไหม
ได้เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวไลฟ์อยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ได้ได้ ได้
เดี๋ยวเป่าประกาศคนเข้ากลุ่มไม่ได้ตอนนี้มีปัญหาอ่ะหนู
โอเค อ่ะขอบปากจ้า
หนูเก็บไว้ให้พี่นะอย่าให้หายนะถ้าเจอพี่เบิร์ดฝากด้วย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
สวัสดีทุกคนมาขอชี้แจงนิดนึงนะครับเมื่อสักครู่นี้พอดีมีคนส่ง message มาเยอะมาก ใครที่ยังเข้าด้อมไม่ได้ไม่ใช่เข้าด้อมพูดผิด
เข้ากลุ่ม
ใครที่ยังเข้ากลุ่มปิดไม่ได้
ปิด
เอาด้อมขึ้นมาเอาด้อมพี่ขึ้นดีกว่าอย่าเพิ่ง
ได้ค่ะได้
อ่ะไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยว ใครที่เข้ากลุ่มปิดไม่ได้มั่ง นะฮะ ตอนนี้ ไม่มีใครที่ไม่ได้ลิงก์ นะครับได้ลิงก์หมดแล้วนะครับทุกคนในระบบเราไม่เหลือลิงก์ให้ใครแล้วยกเว้นคนที่โอนมาเมื่อ20 นาทีที่ผ่านมากำลังส่งให้ ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ไลฟ์เราไม่ได้สะดุด ไม่สะดุดเลยไม่สะดุดเลยอยู่ที่ระบบอินเทอร์เน็ตของคุณนะครับใครที่สะดุด ข้อหนึ่งข้อที่สอง นะครับใครที่โอเคเห็นละใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิด ให้กลับไปที่ช่องแชท Facebook หรือ Inbox Facebook นะฮะ ไปค้นหาลิงก์ ค้นขึ้นไปข้างบนเป็นลิงก์นิดเดียวกดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลย นะฮะ ได้แล้วคุณโมโนได้แล้วนะครับ ไม่มีใครไม่ได้เพราะเราส่งพร้อมกัน เป็นล็อตๆเราไม่ได้จิ้มส่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณกดเข้าไปเลยครับ ถ้าเข้าไม่ได้ เป็นจอดำให้ปิดโทรศัพท์มือถือแล้วทำใหม่อีกครั้ง ถ้าเข้าไม่ได้อีกแสดงว่ามีการไปเปิดเครื่องอื่นมาแล้ว หรือเพื่อนส่งมาให้จะยังไม่ได้นะครับ ไปศึกษาวิธีการเข้าลิงก์ด้วยตัวเองนะจ๊ะ เพราะว่าส่งให้หมดเรียบร้อย เข้าได้แน่นอน 1,000,000% ถ้าทำตามนี้นะครับ ถ้าดูไม่ได้ ปิดมือถือแล้วเข้าใหม่ตอนนี้ไลฟ์ปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์อีกครั้งหนึ่งประมาณอีกครึ่งชั่วโมงจากนี้ไปเป็นของอิงฟ้า ใครที่เข้าทีหลังสามารถดูย้อนหลังได้ เรายังไม่ลบ เรายังไม่ลบนะครับ ไม่ตอบกลับนะครับลิงก์อยู่ข้างในครับ ทุกคนไปดูลิงก์นะครับ เนี่ยฮะพี่อ๋อยบอกว่าดูตลอดไม่สะดุด ถ้าสะดุดแสดงว่าอินเทอร์เน็ตของคุณอ่อน นะครับไม่ใช่ของเราครับของเราถ้าส่งออกไปสะดุดปั๊บมันจะมีปัญหาทันที เข้าได้ไม่ได้ต้องไปทำการเองสอนวิธีการเข้าไปหาจะสอนหนึ่งครั้งเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ มีใครอยากเข้าเพิ่มไหมครับพิมพ์259ตอนนี้ คุณปูเป้ไปหาทางเข้าให้ได้ส่งไปแล้วเชิญฟังนะฮะ
ทุกคนเข้า Facebook ส่วนตัวของตัวเองก่อนนะคะ
ค่อยๆค่อยๆ
กดไปที่ ตรงนี้ค่ะ มุมบนขวามือ บางคนจะเป็นแถบ3แถบ บางคนจะเป็นรูปโปรไฟล์นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ อ่ะ ต่อไปเลือกที่กลุ่มค่ะ จะเป็นกลุ่มที่ทุกคนเคยเข้าไว้นะคะ เราก็จะเลือก อิงฟ้าชมพู กดเข้าไปแล้วก็จะเข้าไปดูได้ปกติเลยค่ะ ตอนนี้พักการถ่ายทอดสดอยู่เดี๋ยวอีกสักครู่
อันนี้คือไลฟ์ชมพู แต่ว่าใครที่เพิ่งมาก็จะดูไลฟ์ของชมพูได้ย้อนหลังได้ตลอดเลย
ใช่ ท่านไหนที่จอดำแนะนำให้เข้าผ่านแอปพลิเคชัน Facebook นะคะ เพราะว่า ลิงก์อาจจะไม่เสถียร
ใช่บางคนอ่ะกดลิงก์จากใน inbox แล้วมันอาจจะ
จอดำใช
เปิดไปที่เว็บมัน่จะพาเราไปที่เว็บ
เพราะว่าเบราว์เซอร์มันเป็นเบราว์เซอร์มันไม่ใช่แอปพลิเคชันให้เข้าผ่านแอปพลิเคชัน
อืม
Facebook โดยตรงเลยนะคะ
แล้วถ้าเรา search หากลุ่มได้ไหมคะ
search หากลุ่มได้ค่ะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ เราก็เข้ามาเหมือนเดิมตรงนี้
อืม
แล้วก็ search คำว่า
พิมพ์ชื่อกลุ่ม
birthday อิงฟ้าก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อิงฟ้าชมพู
อิงฟ้าชมพู อ่ะ ก็จะเข้าได้เหมือนกัน ส่วนท่านไหนที่รออนุมัติรอสักครู่นะคะ ไม่ต้องกลัวนะ วิดีโอของเราสามารถดูย้อนหลังได้ สักครู่นะคะ ใครยังไม่มีลิงก์ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินส่งลิงก์ให้ค่ะ ถ้าไม่ได้จ่ายเงินจะไม่ได้เข้านะคะ ต้องชำระเงินก่อนนะ แล้วก็ส่งสลิปเข้ามาในช่อง Inbox หรือว่า Messenger นะคะ ในเพจ Miss Grand Thailand หรือเพจนวัดก็ได้ค่ะ
มีความไหมเนี่ย
สองช่องทางนะคะ หน้างานไม่ได้ เอามากระเป๋าฮะเขาเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่าง
ยังเข้าไม่ได้หรอคะ
คนไทยบอกว่าไม่ได้ พี่วัดบอกแล้วเมื่อเช้าว่าซื้อบัตรยืนหน้างานไม่ได้ หน้างานใช่ บอกตั้งแต่เช้าแล้วว่าไม่ได้ บัตร300คือต้องซื้อผ่านไลฟ์เท่านั้น
ชำระเงินบัญชีไหนบัญชีมิสแกรนเดี๋ยวปักหมุดให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวปักหมุดให้
ค่ะเพราะว่าบัตรยืนเต็มแล้วจ้ะ
ซื้อทัน มาเลย ตอนนี้มาลองกันแล้วนะคะ ใครพิมพ์259รอรับลิงก์เลยนะคะจ่ายเงินก่อนนะแล้วรอรับลิงก์ใน inbox ได้เลย
ไม่งงแงแล้วนะเพราะว่าทุกคนต้องเข้าได้สิ ดี
แทบจะ <laughs> ถ้าทะลุถ้าเอามือเข้าไปในจอได้ก็ทำแล้วนะ
อยากช่วยกดมาก
<laughs> แต่ว่าทำไม่ได้โอนเงินแล้วรอรับลิงก์ได้เลยค่ะตอนนี้ทุกคนที่โอนเงินแล้วนะคะจะมี
เราเปิดระบบพร้อมกันไปหมดแล้วไม่เหลือที่เราแล้วเราส่งซ้ำไม่ได้
ใช่
เขาไม่รู้
ยังยาก ว่า
เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนจริง เพราะจันเป็นแนบใส่กันนั่งตรงนั้นครับ
199ทางไลน์ ยังไม่ได้
ขอบคุณน้องๆเขาด้วยเนี่ยเขาให้อนุโลมให้
ใช่ค่ะคุณทิพวรรณลองที่เข้าที่เพจ Miss Grand นะคะคืออย่างนี้ค่ะทุกคนที่
นั่งดีๆ แก่แล้วก็นั่งดี
CF 259ชำระเงินแล้วเราจะส่งคำขออัตโนมัติเข้าไปเลยฉะนั้นคุณกดลิงก์เข้าไป
อืม
หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ปุ๊บมันจะได้
หน้าตาจะเป็นแบบนี้
เลยมันจะหันซ้าย มันต้องกลับกล้องยังไงก่อน
กลับไม่ได้สิ Facebook
อ๋อไฟมุก
กลับด้านนิดนึง แต่ว่าเนี่ยค่ะ คุณจะได้รับข้อความรับยอด ตรงนี้
คนนี้ก็ยัง CF ขึ้นมาเรื่อยๆเด้อ
แล้วก็จะได้รับลิงก์อยู่ตรงกลางของข้อความ
ถูกต้องค่ะ
หนู
กด
เรียก
โอนรอรับลิงก์
เด็กเราสักสองสามคนออกมาหน่อย
กดโอนและรอรับลิงก์ได้เลย
ช่วยขายดิ
ใช่
ไม่ไอเนี่ยเด็กนางงามเราอะ
ทุกคนนับ1 ถึง 3ปุ๊บอะข้อความมันเด้งเลยนะถ้าคุณมีแอปพลิเคชันครบทั้ง2อันก็คือแอปพลิเคชัน Facebook ที่เรากำลังดูไลฟ์สดกันอยู่กับแอปพลิเคชันที่มันชื่อว่า Messenger ที่เราจะพูดว่า Inbox มา ID มา Inbox มาคืออันนั้นเลย ที่เราบอกว่า IB IB กับ Inbox นั่นแหละคืออันนั้นมันจะเข้าไปอยู่ในกล่องข้อความอ่ะภาษาไทยไปอีกกล่องข้อความเลยอ่ะ
อ่ะก่อน
ต้องเข้าใจแล้วมั้งเนี่ย กล่องข้อความ หรือบางคน
ตัวเห็นหน้าเหรอ
ไม่ได้แต่งหน้าหรือบางคนเข้าไปที่หน้าเพจ Miss Grand Thailand ใช่ไหมแล้วก็กดที่ส่งข้อความ รอจากตรงนั้นเลยกดไปรอที่หน้านั้นเลย
ลิงก์เราแปะให้หยิบไม่ได้
มีตลอดค่ะลิงก์มีให้ตลอด
ขอบคุณครับ เราตีกิน
ฉะนั้นนะถ้าจะดูก็คือ เอาจริงๆ โอนมาเลยนะแล้วส่งสลิปมาจบรอและลิงก์ก็คือตามนั้นเลยค่ะ รอลิงก์นะแอดมินกำลังทำตลอดเวลาค่ะทำอยู่ตลอดเวลาเลย
ของเก่าไม่มีแล้วเหลือแต่ของใหม่
นี่ไงคุณลูกค้าบอกเขา
ของใหม่มาให้
เคลียร์หมดแล้วเคลียร์หมดแล้วตอนนี้ใครส่งคำขอมาเคลียร์ให้
ได้แล้วแล้ว
ไม่มีในเครื่องไม่มีแล้วส่งไม่ได้แล้ว
หมดแล้ว กดเข้าไปดูที่ลิงก์ที่นั้นถูกต้องค่ะเข้าไปดูในกล่องข้อความใน inbox ได้เลย เพราะว่าทุกคนเมื่อกี้คนดูก็ไม่มีใครมีปัญหาอะไร นะคะ ถูกต้องค่ะคุณสรก็คือถ้าเข้าไม่ได้นะคะต้องตรวจสอบก่อนอันดับแรกนะคะคุณต้องตรวจสอบก่อนว่ากล่องข้อความของคุณนะคะ Messenger อ่ะมันได้รับลิงก์แล้วหรือยัง เลื่อนขึ้นไปนิดนึงเพราะบางทีข้อความมันยาวอาจจะมองไม่เห็นลิงก์ มันเป็นข้อความอัตโนมัติเลยค่ะพอจ่ายเงินปุ๊บลิงก์ส่งทันที
แล้ว หนูเอาไมโครโฟน เราลิงก์ไม่ได้อยู่แยกนะครับอยู่ในข้อความ
อยู่ในข้อความเดียวกันเลยฉะนั้นไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะมันจะอยู่ข้อความบรรทัดที่เท่าไหร่มันอยู่ในก้อนเดียวกันเลยค่ะ ทุกอย่างอยู่ในก้อนเดียวกันเลย กำลังพายเรือมาหรอคะ
สู้ๆนะ
สู้ๆนะคะตอนนี้ทุกคนก็เตรียมที่จะเข้าไปแฟนมีตกันแล้วนะคะสำหรับบัตร 2,500 จะบอกว่าวันนี้ที่งานน่ารักมากเลยนะคะด้อมของอิงฟ้าก็มีมาจัดบูธด้วย3บูธด้วยกันนะคะมีบูธที่เป็นเหมือนแบบว่างานวัดมีรถมีสายไหมด้วย
ใช่ สนุกสนานมากเลย
แล้วก็มี photo booth มาถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกได้นะคะ
ใครอยากร่วมงานนั่งรถมาเลยค่ะตอนนี้มีบัตรขายหน้างานเหลืออยู่นะ
<laughs> อิงฟ้าถ่ายทอดสดกี่โมงก็เดี๋ยวจบจากกิจกรรมตรงนี้อีกประมาณไม่เกิน20นาทีนะคะเราก็จะเข้าสู่ในฮอลล์แล้ว
โอเคเนาะแล้วเราปิดละ
รู้เรื่องค่ะ
ใค รจะซื้อพิมพ์มา25
เรามีบัตรยืนด้วยเหรอคะ ใช่ค่ะ
ไหน
คือตรงไหนคะตรงนี้
ลอง refresh ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าถ้าใครเข้าไปรอในกล่องข้อความแล้วยังไม่เข้ารบกวน
แต่มันจะพื้นที่กว้างมากเลย
ส่งสลิปอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะบางครั้งอะค่ะ ที่กล่องข้อความไม่เด้งเกิดจากการที่ว่า
อ่ะ หนูยังไม่ได้กด
เราไม่ ค่อยได้คุยกันอย่างนี้ค่ะ Facebook อะค่ะ มันจะมี
เอามา
ข้อจำกัดตรงที่ว่าถ้าเราไม่ได้คุยแชทส่วนตัวกันเกิน
ได้
7 วัน เราจะไม่เห็นข้อความของกันและกัน ฉะนั้นไม่ว่าคุณซื้อตั้งแต่บัตร
สรุปว่าให้กั้นข้างหลังนะไม่เข้าข้างหลัง
ตั้งแต่กลุ่มปิดราคา 199 ถ้าเกิดยังไม่เคยได้รับข้อความอะไรเลยสักครั้ง
เยอะไหมอ่ะตอนนี้ซื้อบัตรยืนมาเยอะไหม
ให้ทักแชทส่งสลิปมาอีกรอบนึง เพราะว่าถ้าเกิน 7 วันแล้วไม่เคยคุยกัน
เขาจุ่มจิ๋มมากอยู่ข้างๆไม่ได้หรอ
มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะคะ ฉะนั้นให้ทักอีกหนึ่งรอบ
ไงเขาอยู่อ่ะไม่งั้นต้องกั้นให้เขาแบบอยู่
ค่ะ ลองเข้าดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลองเข้าดูอีกครั้งหนึ่ง
ข้างๆไงบอกพี่เอ๋ไปแล้วไง
ข้าง
ข้างๆแถวๆเนี้ยริม
จ้าเดี๋ยวจะไปกั้นข้างไว้ค่ะ
โอ
อ้าวบอกพี่เอ๋แต่เมื่อวานแล้ว
ใช่ ก็สมมุติว่าถูกต้องค่ะคือถ้าเกิดว่า
อย่าบังข้างหลังนะ ต้องปีกเลยนะ
เหมือนกับว่าFacebook อะค่ะ เขาจะปิดกั้นถ้าเกิดว่าเราอะไม่ได้คุยกันถูกไหม inbox มันก็จะไม่ขึ้น ถ้าเกิน 7 วันนะถ้าเกิดว่าไม่เคยทักข้อความเลยยังไงไม่ขึ้นแน่นอน เหมือนว่าเราซื้อสินค้าทั่วไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทีนี้ทักข้อความมาส่งสลิปอีกหนึ่งรอบนะคะ แต่ปกติแล้วค่ะ เวลาที่เราซื้อของผ่านระบบของ Facebook ของเพจ Miss Grand หรือว่าเพจของพี่ณวัฒน์เนี่ย จะขึ้นข้อความตอบรับอัตโนมัติอยู่แล้ว ถ้าคุณโอนเงิน เพราะเราจะผ่านระบบ v l i s ถูกต้องไหมคะ ระบบสีเขียวอ่ะ
ขอเสียงตบมือนะฮะต้อนรับนางสนมหน่อย
โอ้ เกิดอะไรขึ้น น่ารักมาก ใครมา ใครมา
กลับกล้องเราไป้
โอ แนะนำตัวไม่ต้องแนะนำแล้วมั้ง
ใครมา
โอเค
นี่ วันนี้เขามีชื่อพิเศษมานะ จะบอกให้
พอแล้วเนาะปิดแล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันข้างในไลฟ์นะคะในฮอลล์นะคะ bye bye
โอนเลย 259